ทริคเลือกกระเป๋า Chanel ใบไหนเหมาะกับใคร ใบแรกกระเป๋าระดับตำนานที่มีลมหายใจ มีความวินเทจสูงให้ลุคที่ดูเนียบและดูสุขุมและเป็นทางการ ต้อง Chanel สองร้อยห้าสิบห้า เลย ใบนี้เป็นสีเขียวเหนียวซับ มาคู่กับอะไหล่ทอง ดูสวยแพงก็โดดเด่นมากๆ ถ้าอยากได้กระเป๋าสวยคลาสสิก เหมาะกับการใช้งานในทุกลุค และไม่เคยเอาจากเทรนด์แฟชั่น แถมยังทำกำไรได้ดีก็หนีไม่พ้น Chanel Classic สีดำอะไหล่ทองและยิ่งเป็นไซส์สิบแบบนี้ ครบสูตรความปังเลยค่ะ หรือจะเป็นลุคสาวเท่ดีไซน์เก๋โดดเด่น ให้ลุคที่ทะมัดทะแมงไม่ซ้ำใคร ก็ยกให้ Boy Chanel เลย แต่ขอเพิ่มความพิเศษด้วยรุ่นที่ผสมหนังสตริงเกย์แบบนี้ เล่นแสงเล่นไฟสุด ได้ลุคสวยและก็เท่ไปพร้อมๆกัน ส่วนใบนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นกระเป๋าที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก สวยงามเลยค่ะ โดยเกิดจากการรวม signature จากรุ่นดังมาไว้ในใบนี้ Chanel สิบเก้า สายพกของเยอะแต่ยังต้องการลุคที่ดูสวยหรูดูแพง ก็ต้องเป็นใบนี้เลยค่ะ